สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูนงเยาว์ทองขาว วิชาภาษาไทยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตรากมกันนะคะ มาตรากมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ซึ่งนั่นก็คือมอม้าจะเขียนอยู่ท้ายของคำแต่ละคำนะคะ อย่างเช่นคำว่า ชมพู่ มะขาม พัดลม ส้มโอ ถ้วยชาม โคมไฟ นม ส้อม ถุงย่าม หัวหอม อมยิ้ม เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะนักเรียน ชมพู่ มะขาม พัดลม ส้มโอ ถ้วยชาม โคมไฟ นม ส้อม ถุงย่าม อมยิ้ม ซึ่งเราสรุปได้ว่าคำที่มีมอม้าสะกด คือคำมาตรากมนะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดจากหนังสือภาษาไทยกันเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนทำกิจกรรมที่หนึ่ง หน้า สามสิบสาม ให้นักเรียนเขียนคำที่อยู่ในมาตรากมแล้วฝึกอ่านคำและระบายสีให้สวยงามนะคะ และในหน้า สามสิบสี่ ข้อที่สาม ให้นักเรียนเติมคำที่อยู่ในมาตรากมให้เป็นคำที่มีความหมาย เช่นคำว่า อ่อนน้อม ลวดหนาม ติดตาม มะยม ความดี ศีลธรรม สายลม ประถม ตามใจ ชะอม ธรรมชาติ รวบรวม อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วอย่าลืมส่งกลับมานะคะนักเรียน สำหรับกิจกรรมภาษาไทยในวันนี้ คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ